ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนค่ะ มี เอฟ ซี ส่งของมาให้ค่ะ อ่า มีนุ่งเนาะ ป้าจำลอง ทำไมมันมัวจังซี่วะ โทรศัพท์มัว ปกติบ่ได้ อาการน่าเป็นห่วงบ่ได้ ส่งถึงป้าจำลอง จากคุณพาพร ดำลวน อะไรใครส่งอะไรมาให้เนาะ อ่ะ ก็เด้อแกะก่อนค่ะ แกะเนาะค่ะ แล้วแกะเบิ่งก็เด้อ ก็ดังแกงๆเนาะ อย่างเนาะ อ๋อ เสียง กุนเชียงนะคะ กุนเชียงค่ะ กุนเชียงค่ะ ของคุณพาพรนะคะ อ่า ส่งตรงจากป้าหนุ่ยค่ะ จากป้าหนุ่ยเทวดานะคะ คุณยายจำลองได้รับแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ทั้งสองท่านค่ะเป็นสะพานบุญให้คุณยายขอให้ร่ำรวยร่ำรวย ขอให้ป้าหนุ่ยและคุณพาพรอ่ะ จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง สิ่งสำคัญที่สุด คือสุขภาพแข็งแรง เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกหลานพี่น้องอ่าพึ่งพาบารมีนะคะ คุณป๋าหนุ่ยแล้วก็คุณพาพรด้วยค่ะ ไปไหนมาไหนก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงนำไปคุ้มครองปกป้อง อ่าทั้งสองท่านค่ะ นี่ส่งกุนเชียงมาให้คุณยายกินเนาะ ยายก็จะไปต้มกินมื้ออื่นเช้าแล้ว <laughs> แต่ว่าบอกตรงๆว่ากุนเชียงของป๋าหนุ่ยนี่อร่อยมากเลยค่ะ อืม ที่ยายกินก็ ก็อร่อยอยู่แต่ว่าอันนี้อร่อยกว่านะ เรื่องชัดจริงนะ นี่เราก็จะไปให้แม่บุญรอดแล้วนะ ให้แม่บุญรอดกิน แม่บุญรอดไม่มีอะไรจะกิน เลี้ยงลูกอ่อนไหม เลี้ยงบุญรอดบุญรอดก็ไปไหนมาไหนไม่ได้ อุ้มลำบาก นัก เพราะเขาเดินบ่ได้เนาะ นี่แหละสะพานบุญที่ เอฟ ซี ส่งมาให้ก็ขอให้เจริญเจริญ ขอให้ทุกครอบครัวเรือนที่มีจิตใจ โอบอ้อมอารีครอบครัวของคุณยาย คุณยายก็กราบ ขอบคุณทุกท่านและทุกคน ที่เป็นกำลังใจให้ยายแล้วก็ส่งของมาให้บริโภคเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณอีหลีค่ะ กุนเชียงค่ะ จากคุณภาพร ดำดวนนะคะ คุณภาพร แม่ตกใจนึก เพราะว่าพอยาย พอยายอัน ยายเปิด ทำไมมันกิ้งไปกิ้งมาวะ <laughs> มันคือกิ้งไปกิ้งมาวะ ทะแม่งทะแม่งอยู่วะ เปิดออกมามันสิบ่บักน้อยหนาสิบ่ <laughs> ตกใจอะหยอกหยอกค่ะ ศูนย์แปดสาม เก้าเจ็ดหนึ่งสองห้าหนึ่งศูนย์เบอร์โทรคุณยายนะคะ พี่ภาพรลำดวนค่ะ ที่อยู่ของคุณยายนะคะ ป้าหนุ่ยเป็นคนผู้จัดการส่งนะคะ ก็ขอบคุณป้าหนุ่ยมากๆค่ะ ที่มี ยายก็ไม่ค่อยได้เข้าไปดูป้าหนุ่ย ยายก็มีแต่งานเยอะแยะเนาะ ดำให้ดำนาก็เพิ่งเสร็จ แล้วก็วันนี้ก็ไปถอนหญ้า ถอนหญ้านาโลกโลกไปเก็บหอยเชอรี่ขึ้นจากนามันกินข้าวค่ะพี่น้อง เวลายายก็ไม่ค่อยมีหรอกค่ะ อืม ไม่ค่อยได้ไปเข้าหาป๋าหนุ่ยเลยกราบขอบคุณกราบอืมขอโทษและขออภัยคุณป๋าหนุ่ยฝากบอกคลิปนี้ด้วยนะคะ ยายก็ยังรักและนับถือทุกคนเหมือนเดิมค่ะ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงความคิดของคุณยายดอกค่ะ ยายก็รักยังไงก็รักอย่างนั้นเลยบ่ได้เคยคิดว่าไม่ได้รักนะคะ รักค่ะ ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทั้งสองท่าน ขอให้ครอบครัวมีอยู่มีกินตลอดปีและตลอดไป อืม อย่าให้อด อืม ให้ร่ำรวย เป็นเศรษฐีทั้งชาตินี้และชาติหน้าด้วยค่ะ โอ้วันนี้ป่นอะไรคะคุณพี่
ป่นปลาทู
วันนี้ป่นปลากระป๋อง
ป่นปลาทู
ป่นปลาทู แต่ยังไม่ได้ทานค่ะ
โอ้ยอด
ป่นปลาทู
มกระถิ่นทันแล้วโอ้เฮินประตูง่าย
ชิโร่
ทางเฮินประตูนะ
ไปเอาไป
โอ้ยอดข้าวไปเลยง่ายเขาเด็ด ตลอดมันออกตลอดนะ
เอามากินกับป่นปลานี่ยังประทานได้มืดเนี่ย มักแตงอันนี้อันนี้ เอ่อมะเขือขมค่ะ เอ่อเขาเรียกอะไรมักแวงบ่มะแวง เขาเรียกมะแวงยายเป็นคนเก็บมาค่ะ มากินจะขมมากเลยค่ะพี่น้องขมอีหลี มักแตงนี่ยายก็ให้แม่นก แม่นกกกอกหนึ่งลูกแล้วก็ให้ป้าวัดหนึ่งลูกแตงอ่อนเขาจะได้ไปกินอ่ากับอ่า กับน้ำพริกไงอืม และยายก็ให้น้องน้องชายตาจ๋าสองลูกแตงอ่อน ให้น้องชายตาถาสองลูกให้แม่บ่าวนกกกอกหนึ่งลูกแล้วก็ป้าวัดหนึ่งลูก แล้วก็ยายก็เหลือสองลูกแล้วก็ลูกใหญ่ๆนั่นก็เอาไว้กินซุปบุ่มนะคะ นี่ค่ะก็ได้อะไรก็แบ่งกันกินบ้านกกอกเราวันนี้เรามีกินอันนู้นเราได้อันนี้ก็แบ่งพอเดียวเราไม่มีกินเขาก็จะ เขาก็จะถามเราว่าเอ๊ะกินข้าวกับอะไรยายไม่มีเขาก็จะแบ่งให้เรากินนี่แหละ คือน้ำใจอ่ะ เรามีอะไรก็แบ่งกันแบ่งกันกินนะคะพี่น้องแตงแตงไทยลูกอ่อนๆกินกับน้ำพริกป่นอะไรก็ได้นะคะจ้า คลิปนี้ขอฝากด้วยค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายด้วยเด้อป่นปลาทูค่ะ มาค่ะ โอเคค่ะขอบคุณเด้อค่ะเด้อเข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้คุณยายด้วยนะคะบ๊ายบาย